สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ทางช่อง 11 NBT TV อีสานครับ รับชมใน 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ วันนี้ว่าถึงเรื่องของการเสริมพลังจิตใจนะครับ เป็นเรื่องของการให้กำลังใจเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพจิต สุขภาพจิตดีกับมีชัยไปกว่าเคิงนะครับว่าถึงเรื่องของงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติประจำปี 2564 ครับทางรายการได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ 3 ท่านครับท่านแรกท่านผู้อำนวยการสุขภาพจิตที่ 7 ท่านผอ.จุฑามาศวรรณสิงห์ครับ ท่านที่ 2 ครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ท่านนายแพทย์ณัฐกรจำปาทองครับ และท่านที่ 3 ครับท่านผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนายแพทย์สักกรินทร์แก้วเฮาสวัสดีทั้ง3ท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นเรียนถามท่านผอ.จุฑามาศเลยครับเป็นการพูดคุยถึงเรื่องของสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติปีนี้เป็นปี 2564 อาจจะพูดถึงเรื่องของความเป็นมาความสำคัญของการจัดงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติเราจัดขึ้นเพื่ออะไรครับคุณหมอ
ก็ต้องบอกว่าเรื่องของจิตนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้ไปกับเรื่องของกายเลยก็
ครับ
ต้องในการจัดสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติเนี่ยมีเป็นประจำทุกปีนะคะก็ ทางคณะรัฐมนตรีท่านก็ได้มีมติเห็นชอบว่าวันที่1ถึง7พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยจะเป็นช่วงของการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตนะคะแล้วก็ในปีนี้เนี่ยทางกรมสุขภาพจิตก็มีกิจกรรมที่จะจัดภายใต้แนวคิดสุขภาพจิตไทยวัดใจไปพร้อมกันค่ะเพื่อดูแลสุขภาพจิตของพี่น้องประชาชนที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆไปในช่วงนี้แหละค่ะ
ครับ ก็เป็นการให้ความสำคัญของสุขภาพจิตซึ่งทางกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขก็ได้จัดงานนี้ขึ้นมาหลักๆก็ให้พี่น้องประชาชนหรือว่าเรากันนี่แหละอย่างน้อยได้ให้ความสำคัญของเรื่องสุขภาพจิตเพราะว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องที่อ่อนโยนทีนี้ในพื้นที่ของภาคอีสานครับท่านผอ.
ค่ะ
เราจัดที่ไหนวันเวลาและสถานที่ครับท่านผอ.
ก็ต้องบอกว่าจริงๆเป็นความร่วมมือของหลายๆฝ่ายนะคะก็เป็น ส่วนของ4จังหวัดร้อยแก่นสารสิน
ครับ
จริงๆแล้วมีจัดงานที่ส่วนกลางด้วยแต่ว่า
ครับ
ของร้อยแก่นสารสินเราเนี่ยก็มีจัดงานอยู่4วันค่ะ
อืม
วันบ่ายวันนี้แหละค่ะสักประมาณ
ครับ
บ่ายโมงครึ่ง นะคะเป็นการจัดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะอยู่ในธีมคนกาฬสินธุ์ดูแลสุขภาพใจร่วมวัดใจไปพร้อมกันที่ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ครับ
แล้วก็งานพรุ่งนี้ค่ะก็ชาวพี่น้องขอนแก่นนะคะก็เชิญชวนเลยที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ค่ะก็สุขภาพจิตไทยวัดใจไปพร้อมกันก็มีกิจกรรมเยอะมากเลยนะคะมีในเรื่องของนิทรรศการการวัดจิตใจของพี่น้องประชาชนว่ายังโอเคอยู่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้คำปรึกษาค่ะแล้วมีการเสวนาในเรื่องของการที่จะ ทำยังไงในช่วงของ การ เตรียมตัวเตรียมใจเพื่อก้าวให้พ้นโควิดอยู่ณขณะนี้ก็มีศิลปินจากค่ายสิงห์มิวสิกนะคะ
อื
น้องนุ
ม ลูกปลาย
กปายใช่ค่ายสิงห์มิวสิกโอ้เนี่ยเป็นแฟนคลับหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะมาพูดคุยนะคะสบายๆว่าเราจะปรับจิตปรับใจกันยังไงในให้ผ่านพ้นยุคโควิดนี้ไปได้นะคะแล้วก็
ครับ ก็เคยติดตามเคยติดตามครับ ครับ ครับ
พระอาจารย์ไก่พุทธินาถค่ะจากวัดเวรุวันแล้วก็ท่านผอ.ณัฐกรนะคะจิตแพทย์ค่ะ
อืม
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์พร้อมที่จะ ฟัง คำถามข้อคิดเห็นคอมเมนต์ของท่านที่จะออนไลน์มาเดี๋ยวเราจะ Facebook Live ด้วยค่ะ
โอ้
อ๋อโอเคแล้วก็วันที่3นะคะก็จัดกิจกรรมที่มหาสารคามค่ะอันนี้ต้องบอกว่า เป็นความต้องการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมณขณะนี้เลยนะคะก็จะมีการวัดใจไปพร้อมกันโดยบูรณาการผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของน้ำท่วมที่โกสุมพิสัยด้วยค่ะส่วนวันที่4พฤศจิกายนเนี่ยจัดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเนี่ยต้องบอกว่าบูรณาการภาคีเครือข่ายของภาครัฐและเอกชนเลย
อืม
มาดูแลจิตใจไปพร้อมกันแล้วก็วัดใจไปพร้อมกันค่ะ พี่น้องประชาชนอยู่ใกล้ที่ไหนนะคะสามารถไปร่วมงาน ได้เลยค่ะ
ครับซึ่งการจัดงานก็เป็นการจัดงานในกลุ่มร้อยแก่นสารสินก็คือ
ใช่ค่ะ
ร้อยก็คือร้อยเอ็ด ขอนแก่น
มา
มหาสารคามและกาฬสินธุ์ซึ่งแต่ละวันก็จะเป็นการจัดงานกระจายในแต่ละจังหวัดไปกันได้พูดคุยกันได้ปัญหาทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะปัญหา โควิด
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะปัญหาน้ำท่วมภาพรวมทุกอย่างแหละครับปัญหาที่เกิดจากสภาพจิตใจเราที่จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตไปพูดไปจาไปคุยกันพี่น้องครับ <laughs> ทีนี้ไปเรียนถามทางต่อที่ท่านผอ.นี่แหละครับจุฑามาศอาจจะพูดถึงเรื่องของการ เสริมสร้างวัคซีนเป็นวัคซีนบุคคล วัคซีนครอบครัววัคซีนชุมชนโดยการวัดใจวัดสุขภาพใจ กิจกรรมนี้เป็นการ kick off มาแล้วครับให้ท่านผอ.เล่าถึงรายละเอียดให้ฟังหน่อยฮะ
ใช่ จริงๆเรามี Key Person บุคคลที่สำคัญนะคะก็คืออสมเนี่ยค่ะ
ครับ
จะเป็นบุคคลที่จะ พร้อมที่จะออกไปช่วยพี่น้องประชาชนให้วัดใจตนเอง หรือคนในครอบครัว
ครับ
ที่แบบว่าสภาพจิตใจไม่ไหวละมันทุกข์ใจมากเครียดมาก มันไม่สามารถที่จะเผชิญสถานการณ์ต่อไปได้ ก็จะมีการประเมินสุขภาพจิตด้วยโปรแกรมที่เรียกว่า Mental Health Check-in นะคะ
ครับ
ตัวนี้จะสามารถดูในเรื่องของความเครียด ภาวะซึมเศร้านะคะ ภาวะเหนื่อยล้าหมดไฟ แล้วก็ความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย ถ้าเจอว่ามีความเสี่ยงแล้วเนี่ย ทีมอสมก็จะส่งต่อไปให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปดูแลต่อหรือว่าถ้ามีปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะ เครือข่ายไม่ว่าจะเป็นทางมหาดไทยหรือท้องถิ่นก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่นะคะ ส่วนการตรวจสอบสุขภาพใจด้วยตนเองเนี่ย ถ้าไม่ใช้โปรแกรมเนี้ยจะทำยังไงได้บ้าง ก็ต้องบอกว่า จริงๆเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่สามารถสำรวจตัวเองได้ทุกวันนะคะ
ครับ
ถ้าเรื่องของร่างกายเนี่ยเราก็จะมีการประเมินความดันใช่ไหมคะ วัดไข้ แต่ว่าจิตใจเนี่ย บางทีเราแค่บอกว่า ถ้าเราทุกข์ใจมากๆเนาะ มันหนักอึ้ง มันหน่วง มันไม่ไหวอะตั้งแต่1ถึง10อะท่านยังโอเคอยู่ไหม ถ้าอยู่ที่สัก 5-6 เนี่ยก็ถือว่ายังได้นะคะแต่ถ้าสัก7ถึง10มันหนักมาก
ครับ
มันอยู่ที่แบบว่า 8 9 10 ขึ้นไปแล้วเนี่ย <laughs> แสดงว่าอาจจะไม่ได้เนาะ
ครับ
ท่านสามารถประเมินได้ทุกวัน แล้วก็ความหนักของสภาพจิตใจเนี่ย มันยังหน่วงอยู่ที่8ถึง10 ทุกวันทุกวันเป็นเวลาต่อเนื่องมากกว่า1สัปดาห์ หรือเกิน2สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย แสดงว่าท่านอาจจะจัดการ ความทุกข์ใจตรงนั้นไม่ได้แล้ว ก็อยากจะให้แจ้งกับผู้ที่อยู่รอบข้างนะคะ ที่ท่านไว้ใจหรือว่าอสม.หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อประเมินให้ชัดเจนว่าท่านมีปัญหาในเรื่องของจิตใจตรงไหนบ้างอะค่ะ
เมื่อกี้ท่านผอ.พูดถึงเรื่องของการวัดสุขภาพใจผ่าน Mental Health Check-in
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นการวัดยังไงครับ เป็นการกรอกแบบสอบถามแบบประเมินหรือว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ครับ
มันจะมีเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะคะ
ครับ
ท่านสามารถ search เข้าไปได้เลยว่า
เดี๋ยวเราจะมี QR code ขึ้นให้อ๋อครับ
ใช่ใช่มี QR code แล้วก็ เดี๋ยวก็จะถามไปเรื่อยๆอะค่ะ ท่านก็ตอบไป เดี๋ยวเขาจะประเมินให้เองว่าท่านเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงเนี่ย
อันนี้เป็นแบบประเมินแบบสอบถามเบื้องต้น
ใช่ค่ะ
เราต้องให้ตามความเป็นจริงไหมครับ
ก็ควรค่ะ
ไม่ห้ามปิดบังข้อมูลตามไม่ใช่ว่าเขาถามว่าวันนี้คุณเครียดระดับเท่าไหร่
ตามความเป็นจริง ใช่ ใช่
คือเราเครียดในใจ2แต่เราโอเวอร์ไปเราบอกว่าเครียด8 ข้อมูลก็บิดเบือนไม่ได้ละ
ใช่ ค่ะ จริงๆ อันนี้ต้องบอกว่าการดูแลจิตใจกันสำคัญ ทั้งตัวเองที่ต้องวัดตัวเองตลอด
ครับ
แล้วก็พยายามบิ้วให้กำลังใจตัวเองนะคะ
อื
ให้ก้าวข้าม
ม
ปัญหาไปได้ ถ้าไม่ไหวก็ ต้องคนในครอบครัวนั่นแหละค่ะต้องแสดงความรักคำพูดที่ดีต่อกันเสริมแรงกันเนี่ยมันคือเป็นวัคซีนที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
กับคนใกล้ตัวในครอบครัว
อันนี้เป็นช่องทางการพูดคุย่อีกช่องทางหนึ่งเป็นเพื่อนกับเราได้ก็เอาโทรศัพท์มือถือพี่น้องครับตอนนี้เอามือถือมาสแกน
ใช ค่ะ
QR Code ได้เป็นการพูดคุยกันเป็นการรับฟังปรึกษา
คุยกัน
หาเพื่อนคุยอะครับทางแอปพลิเคชัน
ค่ะ
LINE
ค่ะ
ครับสำหรับผู้ใดที่เริ่มอาจจะมีความเครียดต่างๆเครียดเบาๆเครียดจากการทำงานเครียดจาก ปัญหาต่างๆในชีวิตที่พอจะดูแลเจ้าของใดก็เป็นที่พึ่งการพูดคุยทางแอปพลิเคชันนี้
ค่ะ ค่ะ
สะดวกสบาย
ส่วนภาคส่วนต่างๆที่มาร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับจังหวัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันในชุมชนให้เกิดขึ้นนะคะว่าเราจะไม่ทิ้งให้ใครคนใดเผชิญความทุกข์อยู่ไปโดยลำพังค่ะ
ครับ ครับ
จะมา วัดคนที่มีปัญหาเข้ามาดูแลช่วยเหลือกันไปจนสุดทางให้ผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตไปให้ได้ค่ะ
ครับ ก็เป็นที่มาความเป็นมาของการจัดงานรวมไปถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆที่บอกไปแล้วในกลุ่มร้อยแก่นสารสิน
ค่ะ
ซึ่งในมืองานครับก็ต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นทางท่านนายแพทย์นี่แหละครับนายแพทย์ณัฐกรจำปาทองครับท่านเป็นมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับมีความเอ็กซ์เพรสเมื่อกี้คุณหมอได้บอกเป็นเรื่องของตอนนี้ปัจจุบันปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเครียดหลายเครียดหน่อยเครียดหลายซ้ำใดจึงค่อยขาตัวตายสัญญาณการแจ้งเตือนเป็นจังใดวิธีการมาบอกมาจากการสังเกตการเฝ้าระวังการป้องกันเรียนถามท่านนายแพทย์ณัฐกรเลยครับ
ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ เอาเข้าจริงๆพอช่วงโควิดเข้ามา2 ปีที่ผ่านมาผมว่า มันก็เห็นความจริงหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
ผมยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีมุมมองต่อปัญหาการฆ่าตัวตายว่าเอ๊ะมันคงเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจ็บป่วยหรือไม่อย่างไร
ครับ
ความเจ็บป่วยทางกายความเจ็บป่วยทางจิตเป็นปัญหาสาธารณสุขอย่างหนึ่ง พอโควิดมาปั๊บ หลายๆอย่างมันก็แสดงให้เห็นชัดเจนมากขึ้น
ครับ
เราก็พบเห็นปัญหาทางสังคมบ้าง ปัญหาทางเศรษฐกิจบ้างปัญหาความบีบคั้นเชิงสังคมที่เข้ามาในช่วงชีวิตของคนแต่ละคน โควิดอาจจะไม่ใช่โดยตรงแต่มีผลกระทบ อะไรอย่างอื่นตามมาเยอะทำให้เกิดการตัดสินใจ เอาง่ายๆอย่างแค่เรื่องของการนำเสนอข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าตัวตายในช่วงของโควิด
ครับ
ในช่วงปี 64 นี้เพิ่มมากกว่าเดิม 2-3 เท่า เพราะฉะนั้น เราเห็นปรากฏการณ์ ต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากครับ แล้วถึงจุดที่เราจะต้องยอมรับแล้วเราว่า แนวโน้มมันอาจจะสูงขึ้นนะ จากหลายๆฐานข้อมูลที่เรารวบรวมกันมาของศูนย์ป้องกันฆ่าตัวตายระดับชาติเราพบว่าแนวโน้มมีโอกาสที่จะสูงขึ้นครับในช่วงปี 63 ถึงปี 64 เมื่อเทียบกับ 10 กว่าปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นในปีนี้เรื่องของงานสัปดาห์สุขภาพจิตไทยวัดใจไปพร้อมกัน ส่วนหนึ่งก็อยากจะให้มีการ วัดใจอย่างหนึ่งก็คือ อยากให้มีความตระหนักที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ในส่วนของ ทุกคนทุกภาคส่วนของสังคมไทยว่ามันมีปัญหานี้อยู่และเป็นปัญหาที่ แน่นอนมัน เอาเรื่องหนักหนาเอาการอยู่ และวิธีการแก้ไขของมัน แค่ภาค สาธารณสุขเองคงไม่พอละ
ครับ
คงต้องร่วมมือกันหลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมภาคการศึกษาภาคอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้อง คงต้องมาร่วมมือกันทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็แน่นอนครับดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้าง สังเกตตัวเองสังเกตจิตใจของคนที่อยู่รอบข้าง บางครั้งไม่เฉพาะคนที่อยู่รอบข้างคนที่เราพบเห็นในโลกโซเชียล หลายคนผมคิดว่าทุกคนเคยมีประสบการณ์ เรา surf อินเทอร์เน็ตเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วเราก็เห็นบางคนดูแปลกๆไปโพสต์แปลกๆหรือว่ามีคอมเมนต์แปลกๆไม่ปกติไม่ธรรมดา
ครับ
แทนที่เราจะไป คอมเมนต์โต้ตอบแต่เราส่งผ่านการช่วยเหลือนี้ไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ช่วยเหลือก็ดีเป็นเรื่องของกองปราบก็ดีหรือเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวข้องตรงนี้ก็สามารถช่วยเขาได้
ครับ
ปัจจุบันเราก็มี Task Force ที่มีความเกี่ยวข้องมาช่วยเหลือกลุ่มสิ่งเหล่านี้ในโลกโซเชียลอยู่
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ครับอยากให้เป็นสัปดาห์สุขภาพจิตที่ตระหนักถึงปัญหาสำคัญทางสุขภาพจิต ในมุมมองของผมปัญหาฆ่าตัวตายนั้น รีรอไม่ได้
ครับ
ช้าไม่ได้มีเวลาเข้ากระทำการในเวลาที่จำกัดเป็นเวลาทองคำที่ต้องเข้าไปดูแลแก้ไข เพื่อที่จะ save ชีวิตแล้วก็ save ชุมชนเอาไว้
ครับ หลายคนอาจจะมองว่าปัญหานี้อาจจะมองเราไม่ใช่เจ้าของปัญหาปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราเราอาจจะไม่อินอาจจะบ่เข้าใจแต่เป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักต้องให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าการที่เขามีสุขภาพจิตที่บ่ดีย่ำแย่เกิดการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่อาจจะเป็นคนไกลตัวเขาก็ได้เมื่อกี้ท่านผอ.บอกว่าเป็นสัญญาณเอาช่องทางง่ายๆเลยครับเป็นช่องทางที่เราสังเกตง่ายๆอาจจะเป็นเพื่อนเราเองนี่แหละสมมติเป็นเพื่อนตอมเองใน Facebook วันดีคืนดีโพสต์ขึ้นมาเป็นเฟซดำอยู่หน้าฟีดขึ้นมาลาก่อนสมมตินะครับหรือ ไปแล้วนะ โชคดีนะเราควรจะดูแลกลุ่มเนี้ยที่เป็นเพื่อนเรายังไงครับเอาแบบเป็นน้ำจิ้มเป็นเทคนิคที่เราควรจะดูแลเพื่อนของเรา
ถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องคอมเมนต์หรือช่วยสามารถคอมเมนต์ได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นต้องห้ามคอมเมนต์
ครับ ครับ มีสองอย่างสมมติว่ามีเพื่อนสองกลุ่มขออนุญาตกลุ่มหนึ่ง hardcore มากไปเลยตายซะสมมตินะครับอีกกลุ่มหนึ่งโอ้เป็นอะไรยังไงไม่คุยกับเราสิเราควรจะเลือกวิธีการไหนผมเชื่อว่าหลายคนไม่ชอบวิธีการที่แบบรุนแรงและ hardcore
วิธีการรุนแรงเราก็อันนี้คงต้องเลี่ยง
ครับ
คอมเมนต์ในเชิงลบนะครับแต่เราสามารถคอมเมนต์ได้ว่า
ครับ
เกิดอะไรขึ้น แล้วก็
อืม
สมมติเราเป็นประตูสักบานหนึ่งต้องคอมเมนต์ลักษณะที่ว่าประตูบานนี้เปิดตลอดเวลาแล้วเขาจะเข้ามา
ครับ
ปรึกษาหรือเข้ามาพูดคุยกับเราเมื่อไหร่ก็ได้ เราเคยทำการศึกษาเรื่องนี้นะครับเราพบว่าคอมเมนต์คำไหนที่มีอิทธิพลมากที่สุดเราพบว่าคำว่ากอด
อืม
เป็นคำที่มีอิทธิพลต่อคนในห้วงเวลานั้นมากที่สุดใช่ครับ
เชิงบวกใช่ไหมครับ อื ม
หรือแม้แต่สัญลักษณ์ของการกอด นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับ เรื่องของในโซเชียลผมคิดว่าเรามีโอกาสเจอได้ค่อนข้างบ่อย
ครับ
คอมเมนต์แบบนี้แล้วเราสามารถส่งต่อการช่วยเหลือนี้ได้ปัจจุบันมีโซเชียลอินฟลูเอนเซอร์หลายคนที่ช่วยเป็นหูเป็นตาเราเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็แชร์ผ่านไปยังหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องแชร์ไปที่1323ก็ได้ครับ
อ๋อ
แชร์ไปที่เพจของกองปราบก็ได้
ครับ
นะครับ หรือว่าแชร์ไปยังโซเชียลอินฟลูเอนเซอร์บางคนที่มี connect เราอยู่ในผมอาจจะได้เล่าให้ท่านผู้ดำเนินรายการฟังหลังไมค์
ครับ
ครับผม
โอเคเป็นช่องทางง่ายๆครับให้กำลังใจกันอาจจะบอกว่ากอดกอดกอดเด้อจำนี้ก็ได้ครับเป็นกำลังใจหรือว่าแชร์ไปตามช่องทางที่ท่านผอ.บอกมาอีกหนึ่งปัญหาครับตอนนี้การเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผมเชื่อว่าเป็นปัญหาที่หลายๆครอบครัวเนี่ยกลุ้มใจกังวลใจ คือการเรียนออนไลน์ครับน้องๆที่มีการเรียนออนไลน์ตอนนี้หลายคนมีความเครียด บางคนมีความตั้งใจที่สิเรียนแต่ว่าการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์มันเครียดไปหมดเลยมันตันไปหมดมันวุ่นวายมันเครียดปัญหานี้ครับเรียนถามท่านนายแพทย์สักกรินครับ สุขภาพจิตของเด็กไทยในตอนนี้ครับในช่วงของการเรียนออนไลน์เครียดมากท่านผอ.ครับเรามีวิธีการรับมือยังไงให้คำแนะนำผู้ปกครองยังไงครับ
ครับต้องขอเรียนนะครับว่าจากข้อมูลที่เราได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ย สถานการณ์โควิดนะครับมีผลกระทบต่อเด็กมากเลยนะครับ ผม ขอแยกผลกระทบเป็น3ส่วนนะครับด้านร่างกายนะครับ อันดับแรกคือด้านร่างกายเนี่ยก็จะมีเรื่องปัญหาของการใช้สายตาที่มากนะครับมีการ
ครับ
เจ็บป่วยจากการใช้สายตานะครับเจ็บตากล้ามเนื้อตาอ่อนล้านะครับ แม้กระทั่งต่อมาคือเรื่องของ การปวดคอปวดกล้ามเนื้อนะครับ และที่สำคัญที่ทั่วโลก กังวลก็คือว่าเด็กมีการเคลื่อนไหวร่างกายลดลง นะครับซึ่งจะส่งผลต่อพฤติกรรมในอนาคตได้นะครับพฤติกรรมการกินการนอนก็เปลี่ยนไปนะครับเด็กอ้วนขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ ด้านต่อมาคือด้านจิตใจนะครับจากผลสำรวจของ กรมสุขภาพจิตนะครับพบว่าเด็กประมาณเกือบ 30% เนี่ย มีความเครียดสูงนะครับ เกือบ 17% เนี่ยมีปัญหาเรื่องของเบิร์นเอาท์นะครับในการเรียน นะครับ แล้วก็รวมถึงปัญหาการติดเกมที่มากขึ้นด้วยนะครับ ติดโทรศัพท์มากขึ้นด้วยนะครับ สุดท้ายคือด้านของสังคมนะครับเราก็ทราบว่า เด็กมี การปฏิสังคมกับภายนอกน้อยลงนะครับเพื่อนฝูงก็ลดลงนะครับการปรับตัวกับสังคมก็แย่ลง
ครับ
ครับผม ส่วน
หลักๆครับ
ถามว่าแนวทางนะครับก็คือต้องเรียนก่อนว่า องค์ประกอบของการเรียนออนไลน์เนี่ยมี4องค์ประกอบหลักๆก็คือผู้เรียน
ครับ
ผู้สอน สื่อการสอนหรือหลักสูตรแล้วก็เทคโนโลยีที่ใช้ นะครับถ้าอยากจะแก้เนี่ยเราต้องมองทั้ง4องค์ประกอบ นะครับทั้งตัวเด็กเองทั้งคุณครูเอง แล้วก็ วิชาที่สอนหรือเนื้อหาที่สอนนี่ก็ต้องปรับให้เหมาะกับออนไลน์
ครับ
นะครับรวมถึงเทคโนโลยีที่ใช้นะเราอย่าลืมนะครับว่า เทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยในการเรียนออนไลน์ต้องใช้เทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมครับเพราะมีทั้งภาพและเสียง
ครับ
นะครับดังนั้น บางครอบครัวก็กังวลกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นด้วยทั้งค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต
ครับ
นะครับดังนั้นถ้าอยากจะปรับช่วยแก้เนี่ย ตัวผมเองก็มองว่าควรจะต้องแก้ทั้ง4ด้าน
อื
นะครับ
ม คือหลักๆองค์ประกอบเป็นเอาจริงๆพี่น้องครับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนครับภาพรวมในหลายอย่างการเรียนออนไลน์ทุกมื้อนี้นี่น้องบางคนอาจสิตั้งใจนั่นแหละครับแต่ว่าด้วยโทรศัพท์กับสิเน็ตบ่แรงคุณครูบอกไปฮอดไกลแล้วค้างเสียครับเกิดความรู้สึกหงุดหงิดเพราะฉะนั้นเป็นองค์ประกอบที่ต้องซอยกันในหลายภาคส่วนครับซึ่งคำตอบแต่ละหน่วยงานแต่ละท่านที่มาบอกมื้อนี้เป็นแค่น้ำจิ้มพี่น้องครับคำตอบทุกอย่างที่มันเจาะลึกเข้าไปอีกไปเจอกันได้ในงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ที่จะจัดขึ้นในพื้นที่ สุขภาพจิตประจำปี 2564 ครับสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาตินะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่ละเอียดอ่อนครับได้เช่นว่าปัญหาการฆ่าตัวตายบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันไกลตัวเรามันบ่แม่นดอกจริงๆนะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากการเรียนออนไลน์เป็นเรื่องที่ต้องมีองค์ประกอบหลายอย่าง ผู้ปกครองการเรียนการสอนอุปกรณ์การเรียนการสอนเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าปวดคอปวดมือปวดแขนนี่แหละพี่น้องครับบางคนปวดแขนนั่งอยู่ท่าเดียวกับมีเบิ่งโทรศัพท์สายตาก็เสียซึ่งมันต้องปรับไปพร้อมๆกัน เป็นการดูแลเป็นการช่วยเหลือก่อนจบรายการครับพี่น้องเป็นเรื่องที่อยากสิเว้าโดนก็นี่อยากสิเว้าหลายก็นี่ได้ว่าเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงานให้ไปฟังไปติดตามกันในงานที่จะจัดขึ้นนะครับให้ทางท่านนายแพทย์ศักรินทร์ฝากคำแนะนำถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงหน่อยครับ
ครับในเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับสิ่งหนึ่งที่น่าห่วงมากก็คือเรื่องของการประเมินผลการเรียนนะครับตอนนี้เด็กที่จะขึ้นชั้นเรียนขึ้นเปลี่ยนชั้นเรียนเนี่ยเครียดมากนะครับไงก็ผมก็ฝาก ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องดูแลเรื่องนี้นะครับ
ครับ
สุดท้ายก็เรื่องสำหรับ ต้องเรียนผู้ปกครองว่าผมทราบว่าผู้ปกครองก็เหนื่อยนะครับในการปรับตัวของเด็ก แต่ยังไงเนี่ยก็อยากให้อดทนแล้วก็ให้เวลาเด็กให้มากขึ้นมีกิจกรรมให้เด็กมากขึ้นเพราะ ผลข้อมูลที่เราได้เนี่ยเด็กได้รับผลกระทบ มากจริงๆครับ
ครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมช่องทางออนไลน์เรามี Facebook ไหมครับของท่านผอ.ครับเป็นหน่วยงานเราก็ได้ครับ
มีครับมี Line @necam นะครับ NECAM นะครับเป็น Line ของสถาบันนะครับแล้วก็มี Facebook ชื่อ สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ครับ ไปสอบถามกันได้ไปบอกไปจากันได้นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณหมอณัฐกรครับให้คำแนะนำสักนิดนึงหน่อยครับ
ครับผมสำหรับ ในช่วงนี้นะครับ ใส่ใจดูแลตัวเอง
ครับ
ใส่ใจคนรอบข้าง วิธีการที่ คนรอบข้างจะรู้สึกได้ว่าท่านดูแลและใส่ใจเขาจริงๆ ก็คือท่านฟังเขา คนรอบข้างจะประเมินท่านจากการที่ท่านฟังเขามากแค่ไหนไม่ใช่จากการที่ท่านพูดมากแค่ไหน ฟังเยอะๆครับแล้วฟังท่านฟังอย่างตั้งใจฟังคนรอบข้างสบตา ถามเมื่อมีโอกาสอย่าพูดแทรกในจังหวะที่ไม่เหมาะสม การฟังกันคือวิธีการที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ในการที่จะเชื่อมโยงบางอย่างเข้าหากัน ฟังกันมากๆฟังกันเยอะๆ ผมเชื่อว่าชุมชนที่เราอยู่ครอบครัวที่เราอยู่ก็จะเป็นครอบครัวที่น่าจะมีความอบอุ่นแล้วก็มีความเข้าใจกันครับ
ครับกรณีอยากสอบถามเพิ่มเติมช่องทางการติดต่อทั้งกรณีที่ผมขออนุญาตยกตัวอย่างสมมติผมเองนี่แหละครับเป็นผู้ป่วยที่มีความรู้สึกว่าหนักหน่วงมากอยากจะฆ่าตัวตายรวมไปถึงเพื่อนๆที่อยู่รอบข้างเราเห็นว่าคนนั้นเครียดมากอยากจะฆ่าตัวตาย ช่องทางการติดต่อหรือปรึกษาเพิ่มเติมกับทางคุณหมอมีช่องทางออนไลน์บ้างไหมครับ
ปัจจุบันถ้าเกิดว่ารีบด่วนเรามีฮอตไลน์หรือว่าสายด่วนสุขภาพจิต1323อยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่เมื่อถ้าเกิดด่วนกว่านั้นเรามีแชทที่เปิดให้บริการตลอดก็คือ แชทที่ขึ้น QR code
ครับ
เมื่อตะกี้นี้คือแชท Line แอดคุยกันนะครับ KSUIKUN สามารถที่จะ search นี้ใน Line Application ได้เลยนะครับแล้วก็ทักลงมาได้เลย
อืม
อย่างเราพร้อมที่จะติดต่อไปหาท่านไม่ว่าจะทางออฟไลน์หรือออนไลน์
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะส่งต่อไปยังศูนย์ดูแลช่วยเหลือที่จะเข้าไปถึงตัวท่านภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง
นี่ครับก็เอาโทรศัพท์มาสแกน QR Code ได้เมื่อกี้เป็นช่องทางการเว้ากันจากกรณีที่ยังพอมีสติพูดคุยกันได้ก็เกริ่นกันก่อนคุยกันก่อนแล้วก็ทางด้านท่านผอ.จุฑามาศครับฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ ก็ในสถานการณ์ที่บีบคั้นอยู่ณขณะนี้นะคะ ก็เชื่อว่า พลังความเข้มแข็งของชุมชน คนในชุมชนที่พร้อมจะดูแลกัน แล้วก็ หุ้มครอบครัว ที่ไม่ไหวหรือคนที่อ่อนล้าอ่อนแรง แทบจะหมดหวังกำลังใจไปแล้วนะคะ ชุมชนสำคัญมากที่จะเข้ามาช่วยกัน ดึงคนที่กำลังหมดแรงให้ก้าวไปพร้อมๆกันค่ะดิฉันเชื่อว่าศักยภาพของชุมชนของ คนในประเทศไทยเนี่ยพร้อมจะให้ความร่วมมือแล้วก็ณขณะนี้หน่วยงานต่างๆก็ได้ ร่วมมือกันเป็นอย่างมากในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่มีความทุกข์ใจ ให้ก้าวไปข้างหน้าผ่านพ้นวิกฤตที่สำคัญตรงนี้ไปได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ สัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาตินะคะ สุขภาพจิตไทยวัดใจไปพร้อมกัน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในส่วนนี้แล้วค่ะ
ครับไปกันได้ไปเยี่ยมชมงานกันได้ตามจังหวัดขอนแก่นร้อยเอ็ดมหาสารคามแล้วก็กาฬสินธุ์
ค่ะ
ช่องทางการติดต่อก็พิมพ์เข้าไปในเรื่องของการเช็คข้อมูลดูก็ได้ครับว่าแต่ละพื้นที่จัดที่ไหนวันเวลาที่กำหนดมาคำถามที่มีอยู่ในใจอยากจะทั้งอยากจะตอบอยากจะถามไปกันได้หรือช่องทางออนไลน์ที่ทางท่านผอ.แต่ละท่านให้ไปก็ไปพูดคุยกันหลังไมค์ก็ได้ภาพรวมก็เป็นการตระหนักถึงให้เราเองได้ให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตของตัวเราเองก็เป็นการสร้างวัคซีนภาพรวมทั้งตัวเราครอบครัวสังคมของประเทศไทยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านครับท่านผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่7ท่านผอ.จุฑามาศวรรณสิงห์แล้วก็ขอบพระคุณท่านผอ.โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์นายแพทย์ณัฐกรจำปาทองและก็ขอบพระคุณท่านผอ.สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนายแพทย์ศักรินทร์แก้วเฮาขอบพระคุณทั้ง3ท่านครับ โอกาสหน้าสิพาเพิ่นมาเว้ามาจากันแต่ละประเด็นที่เพิ่นดูแลอยู่นะครับเรื่องของการป้องกันปัญหาการฆ่าตัวตายการเรียนออนไลน์หรือการให้กำลังใจคำพูดแต่ละคำมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตคำพูดแต่ละคำเป็นเรื่องเซนซิทีฟหลีกเลี่ยงพูดได้ก็หลีกเลี่ยงไปนะครับวันนี้ทางรายการหมดเวลาลงแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ